Episode แรกของ ที ที สามร้อยหกสิบ องศา จะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสกับบรรยากาศแบบย้อนยุค ที่ที่มีอาคารบ้านเรือนริมน้ำแบบตลาดเก่า และวิวสวยๆริมสระน้ำแบบนี้ครับ
สถานที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งนะครับที่ไม่ค่อยมีใครได้มาถ่ายรูปเท่าไหร่นะครับเพราะว่าอยู่ข้างในพอสมควรตอนนี้ผมอยู่ในศาลายานะครับพุทธมณฑลสายสี่นั่นเองที่นี่คือชมเชยครับ
และที่นี่ก็คือชมเชยสตูดิโอ เป็นสตูดิโอที่จำลองบรรยากาศอาคารบ้านเรือนแบบย้อนยุค ราวๆในสมัยรัชกาลที่ห้า บอกเลยนะครับว่าผมมาเดินอยู่ที่นี่แล้วเนี่ย เหมือนกลับไปอยู่ในยุคนั้นจริงๆเลยครับ และในส่วนแรกของสตูดิโอแห่งนี้นะครับ เราก็จะพบกับกลุ่มอาคารพาณิชย์ครับ ที่ที่นี่เขาจำลองร้านค้าต่างๆ ในยุคสมัยนั้นมาให้เราชมกันนะครับ ซึ่งถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์เนี่ย ที่นี่เขาก็จะเปิดให้เข้าไปชมภายในร้านกันได้ด้วยนะครับ ที่นี่ไม่ได้มีเพียงร้านค้าที่สีสันสะดุดตาเท่านั้นครับ ยังมีการจำลองปั๊มน้ำมันสามทหารเอาไว้ด้วยนะครับ ซึ่งในปัจจุบันหาชมที่ไหนไม่ได้แล้วนะครับ ถัดมาเป็นอาคารสีฟ้าเด่นตระหง่านนะครับ ตั้งอยู่ตรงกลาง ซึ่งอาคารนี้ก็จะเป็นโรงภาพยนตร์ครับ ภายในสามารถฉายภาพยนตร์ได้จริง และบริเวณถัดมาก็จะมีรถม้าจำลอง และสถานีรถไฟแบบโบราณนั่นเองครับ แล้วที่นี่เขาก็ยังมีร้านกาแฟให้นั่งชิลๆชมบรรยากาศสวยๆอย่างนี้ด้วยนะครับ บอกได้เลยครับ ใครมาที่นี่ฟินแน่นอนครับ
ที่นี่ก็ไม่ได้มีแค่สถานที่สวยๆอย่างเดียวนะครับ ก็มีของกินนะครับ เป็นคาเฟ่ทั้งหลาย มีกาแฟเย็น ช็อกโกแลตเย็น และที่สำคัญที่นี่ครับ เขาเรียกว่า on the rock อันนี้เป็นชาไทย on the rock นี่ชาเขียว on the rock นะครับ นี่ วิธีการกินก็คือ เทมันลงไปครับ ว้าบ อ่านิดนึงแล้วก็เติมความหวานด้วยอันนี้ เราก็จะได้ชาไทย on the rock นี่กินกับบรรยากาศรอบๆแบบนี้ครับ
ถ้าใครอยากจะมาสัมผัสบรรยากาศย้อนยุคสวยๆแบบนี้นะครับ ที่นี่เขาเปิดให้เข้าชมทุกวัน ยกเว้นวันจันทร์นะครับ แล้วติดตามกันใน episode ต่อไปนะครับว่าเราจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวแบบมุมมองไร้ขีดจำกัดกันที่ไหน กับ ที ที สามร้อยหกสิบ องศาครับ